กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อ่าสาธุโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย
โค้งเดียว <laughs> มีโค้งเดียว
โค้งเดียวเบิ่งเดียวหรือเก้าหางก็หลายดอก
จ้ะ นี่ค่ะ อ่า ปู่เสือนะคะงวดที่แล้วเลขเพิ่นออกเนาะรัฐบาลไทยก็คือศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก สองตัวมีห้าแปดเนาะค่ะปู่ปรากฏว่าไหล่างออกบนอีกแล้วนะคะ ก็คือ อ่าออก ออกสี่หกนะคะสี่หก ออกเป็นตัวกลับหกสี่วิ่งล่างลูดหกปรากฏว่าไปบนมดเนาะค่ะก็ ถือว่า ซื้อล่างกันบนเนาะค่ะบนกันล่างงวดก้อนก็คือกันดิเลขปู <laughs> สไตล์สไตล์นี่เนาะค่ะให้ล่างออกบนอะล่างกันบนนะคะปูเนาะ บัดนี้ก็จะตามใหม่เป็นงวดที่ห้าเนาะค่ะรัฐบาลไทย เลขเล่าคือแม่นนั่นล่ะค่ะปูเล่ากันไหน เมื่อวาน
เลขเล่ามันของทุกคนจะเรื่องละ
เมื่อเลขเล่านี่ เข้าสองเจ็ด ตรงๆเลยเมื่อวานนี้ อันนี้ไปรัด
ตัวถ้าผู้เจ็ดสี่น้ำตัวเพราะว่าเบิ่งมันเจ็ดสามตัวลงไปเจ็ดสี่มันก็มีแล้วมันเจ็ดไว้
บอกค่ะปู โอ้
ถ้าตัดทิมตัดออกเจ็ดสี่ แปดสี่ไม่หมดมันนะเอาไว้บ่
เนาะ เสียดายเนาะ
ตัดเลือก
เสียดาย
เอาว่า สี่มันบ่มาโดนหรอ สี่มันมา
มันมาเจ็ดสี่
อืมมาเจ็ดสี่ตัวตัดทิม
เข้าตรงๆบัดนี้ เอากำลังล่อเลขอยู่นี่บัดนี้สิถามความฝันพร้อม ความฝัน
ฝันฝันไปเก็บเห็ดตัวคืนเก็บเห็ดละโงกได้สองถุงบักไง
โอ้
ทั้งไข่ทั้งจูม ทั้งดอกบัก
ปาน ทั้งตุ่มทั้งบานทั้งไข่อีก
เห็ดละโงกก็ขึ้นสีเหลืองออกสีแดงเลยเนาะ เคยเห็นไหม
ปาน เดี๋ยวเฮ็ดละโงกออกสีแดงบ่แม่
เห็ดละโงกก็สีเหลืองสีแดงแล้ว
จ้ะ ได้เต็มกระเป๋า เต็มกระตา
เต็มถุงถุงหิวหูสองถุง
โอ้
เก็บ เก็บถุงหิวหูถุงยาง
เสีย เสียงเลขตัวใดค่ะปู่
บ่ได้เสี่ยง งานก็ปรารถนาซื่อๆให้มันเลิกคนสิเข้าให้ฝันเกี่ยว เฮ็ดเลยสิเข้าให้ฝันเกี่ยวได้ของหรอกขนาดนี้
อ่ะ อ๋อบ่ได้บอกว่าไทยว่าลาวแม่นบ่จ้ะปู่
เสี่ยงเลข บ่เคยเสี่ยงเลข
ไม่ได้บอกว่าเป็นไทยเป็นลาวเด้อจังซี้ก็บ่ได้เว้าแม่นบ่ค่ะ
มีแต่ บอกว่าแต่เลขคิดว่ามันเข้าให้ฝันว่าได้ของอะไรอันนั้นอันนี้
อ๋ออันนี้ก็คือจักสิไทยสิลาวล่ะติ
อ่า ไปเลยมื้อนี้
บนวิ่งรูดหยังค่ะปู่
หนึ่งรูดศูนย์กับสอง ศูนย์สองห้า
มีศูนย์นะคะ
สามโต
มีสองมีห้าเป็นบ่ค่ะจ้ะ
สามสองสามโตมันคือเข่ามาสองมันถือมันศูนย์สอง
จ้ะ
มีสิทธิ์เข่าสองโตมันถือตัวหนึ่งถือบ่เข่า
เอา
น้าเลยสามโตจับสามโต
จ้า
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์ค่ะ
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสองค่ะ
เท่านั้นละสามหางก็สี่หายเลขอันนั้นลำเด้อเลข เลขฝันเลขรถเด้อบัดนี้
จ้า
เลขรถ กับเลขคู่บาเนี่ยมันลืมเลขคู่บาหรือเขาคู่บาปฏิโมกข์สองร้อยสี่ลูกอ่ะ
สองร้อยสี่รูปบ่ค่ะ
สองศูนย์สี่
ปฏิ ปฏิโมกข์เนาะ
แล้วก็เลขรถแปดหกห้า
สองศูนย์สี่เป็นบ่ปู
สองศูนย์สี่ก็แปดหกห้า
จ้ะแปดหกห้าเนาะค่ะเอาชุดเต็มเลยเลขรถตัวใด
สองแปดหกห้า
เลขรถคือสองแปดหกห้าเนาะค่ะชุดเต็มทะเบียนรถเนาะ ที่ฝันได้ขับรถเนาะค่ะปูแล้วก็ได้ปืนเนาะค่ะ ฝันว่าได้ปืนหนึ่งกระบอกปืนนี่ยังค่ะปู
มันเกี่ยว จุดสิบเอ็ดมมนี่แหละ
สิบเอ็ดหรือจุดสามแปด
ยูเอสเขายูเอสสิบเอ็ดมม
ไหวคือสิเบิ้ลเนาะ เนาะเอาสองตัวมาค่ะปู
สองตัว ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดค่ะ
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า
ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์สองหกให้เก้าหาง
ศูนย์หก หนึ่งหก เก้าหกบ่ค่ะปู
อืม เน้นไปสี่คู่ก็
เก้า ค่ะอัน
เน้นไปห้าศูนย์ก็ เน้นไป ศูนย์ห้าครับ สองห้าแล้วก็ศูนย์หกกับสองหก
เดี๋ยวด้วยค่ะเน้นที่ อ่าบนวิ่งรูดนี่เน้นตัวใดค่ะปูสามตัวนี่ ศูนย์สองห้า
นี่ เน้นศูนย์ก็มันนี่ห้านั่น
เน้นศูนย์ก็ห้าบ่จ้ะ
เออ
ศูนย์
สามจะล่อง
เอา สามตัวสี่ศูนย์เจ็ดหกห้าศูนย์เจ็ดหกสอง เน้นตัวใดค่ะ
เป็นหกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์นะคะ
จบ นี่เจ็ดหกสองนี่
เจ็ดหกสอง
เออเน้นสองหาง
เน้นสองหางคือเจ็ดหกสองด้วยเนาะค่ะ
สองตัวเน้นไปหาศูนย์ ศูนย์หาครับ สองหา ศูนย์หกกับสองหกเน้นซื้อหาง
สองห้า ศูนย์หก กับอิหยังก่อนค่ะปูศูนย์หกกับอิหยังก่อน
สองหกศูนย์หกศูนย์ห้าเน้นสี่หาง
สองหกบ่มีดิ
หนึ่งหก
หนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเลยก็เก้าหาง
หนึ่งหก เอา หลักหกมีศูนย์หกกับหนึ่งหกเนาะค่ะปูเนาะที่เน้นเนาะ แม่นบ่ค่ะ
หลักหกมันมีสามหางเลยมีศูนย์หกหนึ่งหกสองหก
เอ้า สองหกบ่มี
หลักหางมัน หลักหามันก็สามหางคือกันหลักเจ็ดก็สามหางคือกัน
เก้าหกนี่ล่ะปูว่า
เก้าหกมันจะมามาจะใส่
ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกว่าท่าน
หนึ่งหก สองหกมันเก้าหก
อ๋อ เป็นสองหกเป็นบ่ค่ะปู
อ่าเออมันเก็บเอาสองมาไว้หลักน้อยหมดนะหลักสิบหมดนะ
เอา เอาสองหกนะ <laughs> มันสิออกเก้าหก <laughs> ตามเล่าเนาะนะ
แต่ผู้มัก ผู้มัก มักส่วนตัวผู้มัก
นี่
หาศูนย์เด้อ
เน้นตัวใดก่อนค่ะปูมึงเด้อศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกอ่ะเน้นไม่เอาไม่ลูกอ่ะปู
นี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก
จ้ะ
สองห้าสองหกแค่นั้นแหละ
สองห้าสองหกหนึ่งหกไม่ได้เน้นแม่นบ่จ้ะ
บอบอ
แสดงว่าเขียนเขียนผิดนะคะ ฟังสองหกเป็น เอียงก่อนบางหันเก้าหกเนาะ
มันเก้าหก
เออ คันบ่ทวนก็สิบ่นั่นเนาะค่ะมานี้ล่างค่ะปู
ล่าง ศูนย์เก้าครับศูนย์สี่
ล่างเนาะค่ะ
สอง สองคือสี่หาง
เลขล่างวิ่งรูดมีอยู่บ่ค่ะปูล่าง
ลูก ศูนย์กับสองนี่แล้วแต่มักสองแห้ง
เดี๋ยวได้ค่ะเขียน
ศูนย์กับสองประเด็นสอง
ชุดล่างเนาะ
อืม
ขีดก่อน ล่างวิ่งยังก่อนค่ะปู
สองกับศูนย์
ล่างนะคะวิ่ง สองกับศูนย์จ้าจับคู่ค่ะปู
ครับ ศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์สี่สองสี่สี่หางเท่านั้นแหละ
ศูนย์เก้าสองเก้านะคะ
เอาเอาเลขรถเอาเลขรถมาใส่ เลขล่างเด้อเลขรถ
ศูนย์สี่กับยังค่ะปูศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์สี่กับยังค่ะ
หกห้าเลขรถมาใส่แล้วหกห้า
ศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์สี่และหกห้าบอกค่ะ
อ๋อเท่านั้นแหละ
หกห้าเนาะเพราะว่าฝันเนาะค่ะปูเนาะ ฝันว่าได้ขับรถไป ได้เขาได้ของหลายเนาะค่ะในความฝันเนาะ
แต่แต่ปูมักศูนย์สี่กับสองสี่เด้อ กับหกห้า เลขรถ
จ้ะ มักศูนย์สี่มักศูนย์สี่กับหกห้าบ่จ้ะ
มักสามหาง หกห้ากับสองสี่มักสามหาง
เอ้าสองสี่มีอยู่บ่มันมีศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์สี่หกห้าดิค่ะปู
ศูนย์สี่สองสี่ไปเลยมันสี่หางไงวะ
ศูนย์สี่สองสี่น้ำเนาะมีสองสี่ด้วยหนึ่งตัวแม่นบ่
เออ
สองสี่
หกห้ามันหกรถ
จ้ะ อ่ะ สองสี่มาใส่นี่เด้อค่ะ คือศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์สี่สองสี่หกห้าถือบ่ค่ะปู
ถูกแล้ว
จ้ะอ่ะเน้นยังเนาะมันนี่เอาตัวเน้นค่ะ
มักส่วนตัวมักศูนย์สี่ กับสองสี่กับเลขรถนี่แหละหกห้านี่
ศูนย์สี่แล้วก็สองสี่กับหกห้าเนาะที่ชอบเนาะค่ะ
อ่า
แล้วก็สองล่างวิ่งสองกับศูนย์เน้นตัวไหนครับปู
เล่นสองตัวเดียว
เน้นที่สองเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปบนไปล่างได้คือกันเนาะค่ะ
เอาไปเล่นเล่าก็ได้บัดไทยบ่ออก
จ้ะ อันนี้ทะเบียนรถที่ปูฝันเห็นเนาะ แล้วก็ปืน ปืนนี่
ไปเล่นเล่าก่อนก็ได้
สิบเอ็ดมมนี่บ่ทันมาอยู่ดีค่ะปู
คนมาเราก็สิมามื้อนี้แหละ
มามือ
มามื้ออื่น บ่มื้ออื่นบ่มา เล่าก็มาไทยล่ะ
ค่ะ นี่เลขสองเนาะค่ะ เอา
อ่าเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อของรัฐบาลไทยเดี๋ยวของเรา เจ็ดเป็นสอง
อันนี้ของไทยขอทวนตัวเลขก่อนเด้อค่ะปูแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ หนึ่งตุลาคมสองห้าแปดวันพุธนะคะรัฐบาลไทยบนวิ่งรูดศูนย์
เฮ็ดเป็น
สอง ห้าเนาะค่ะเน้นศูนย์กับห้าเนาะค่ะสามตัวมีสี่ศูนย์เจ็ด หกห้าศูนย์ เจ็ดหกสอง สองศูนย์สี่ แล้วก็สามตัวทะเบียนรถที่ฝันว่าได้นั่งรถสองแปดหกห้า สองตัวศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกนะคะเน้นที่ศูนย์ห้า สองห้า ศูนย์หกนะคะ แล้วก็เน้นที่สองหกอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะปูเนาะ เลข
อืม
ที่อ่าข้างบนเนาะค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ล่างเนาะค่ะวิ่งสองกับศูนย์เน้นที่สองเนาะค่ะ ก็มีศูนย์เก้า สองเก้า ศูนย์สี่หกห้าสองสี่เนาะค่ะเลขที่ชอบก็คือศูนย์สี่และสองสี่แต่ว่าเอาทะเบียนรถมาจากหกห้าเนาะค่ะเอามาใส่ด้วยเนาะถูกต้องนะคะปู่เนาะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ค่ะแนวทางความฝันฝันว่าได้เห็ดเก็บเห็ดหลายเมื่อคืนนี่ ก็เลยบ่รู้ว่าเลขไทยหรือลาวสิมาเนาะค่ะเพราะว่ามันออกพร้อมกันเนาะค่ะปู่เนาะ
โอ้แล้วบ่เขาไทยกับเขาเล่าแล้ว
<laughs> บ่มาไทยกับลาวแล้วมันออกมื้อเดียวกันเนาะ
เขาข้ามโตเลยคน
<laughs> จ้ะงวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วหกสี่เป็นตัวกลับเนาะค่ะไปบนนะคะ เพราะฉะนั้นล่างกับไปบนได้คือกันเนาะค่ะ
เป็นบนกันล่างหรือล่างกันบนโลด
จ้ะ เนี่ยฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงกเต็มกระเป๋าสั่นเมื่อคืนนี้ได้เขาได้ของ
เจ็ดศูนย์ที่ดี เจ็ดก็เจ็ดผมก็ศูนย์ว่าสิเจ็ดศูนย์ว่ายังคิดอยู่เลย
บ่ มันก็สิบ่แม่น จั่งใดเก็บเห็ดเห็ดห้าเห็ดหกเห็ดเจ็ดบ่ค่ะปู่หรือจั่งใด
เจ็ดก็เจ็ดแล้วสองก็ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยบ่
บ่ <laughs> เตะเข้าโกเจ้าของว่าล่ะศูนย์เจ็ดศูนย์ห้ามื้อนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
เลขสูตรพอดีเนาะ
เอามือห้านิ้วเก็บเอาแหม แล้วก็มีเจ็ดเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะค่ะ
ครับ เจ็ดหาก็ได้
จ้ะ เอา
ได้ได้สองอย่าง
จ้ะเอาไปพิจารณาเบิ่งปู่อวยพรให้ เอฟ ซี มีโชครัฐบาลไทยเนี่ยค่ะมื้ออื่นค่ะปู่
แล้วให้กดไลค์กดแชร์ให้เงินโชคมีโชคมีลาภ ได้เงินเป็นบุญออกพรรษาพร้อมกัน
ได้เงินทำบุญเข้าพรรษาเนาะค่ะปู่เนาะ
ให้ บุญมื้อที่เจ็ดนี่ก็ออกพรรษาแล้ว อีกอาทิตย์เดียวเท่านั้น
เข้าพรรษาออกพรรษาแล้วมีบุญกฐินอยู่บ่ค่ะปู่อยู่วัด
ยังว่าวันที่คนที่เก้าคนมาเลื่อนไปอยู่สิบเก้านี่วันที่สิบเก้าเดือนหน้านี่
บ่ บุญบุญกฐินสิบเก้าบ่จ้ะ
ที่สิบเก้า
อ๋อใกล้
มันมาเลื่อนที่แรกคนไปวันที่เก้าวันนี้วันติดถูซุ่มหมดแล้วมาวันที่ สิบเก้าวันนี้
อืม
ว่าวันที่เก้ามันก็ออกพรรษาสามมื้อก็ทอดเนาะ
จ้ะ เอา
สองสามที่เจ็ดที่แปดที่เก้า
ค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมกฐินนำปู่ก็
ที่ก็ถึง
ติดต่อมาได้เลยนะคะโทรหาปู่โดยตรงก็ได้นะคะบ่มีเบอร์โทรมาเอากับโจพารวยก็ได้เด้อผู้ใดสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบัญชีก็มีอยู่นำโจพารวยของปู่นะคะคุณปู่บุญยังเด้อชื่อปู่
ได้บุญซอยสร้างบุญสร้างกุศลนำกัน
จ้ะชื่อปู่บุญยังนะ
ใน
พระบุญยังแม่นบ่ปู่ชื่อถูกอยู่เดะเนาะ
จ้า อ่า
ค่ะเอาปู่อวยพร เอฟ ซี มีโชคเด้อจ้ะมื้ออื่น
ก็ให้เฮงปังๆรวยนั่นแหละคิดดีทำดีได้ดีนั่นแหละ
จ้ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะปู่ค่ะที่แบ่งปันแนวทางแฝง
ได้
เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยกราบขอบพระคุณกราบนมัสการจ้า
กดแล้วก็มากดไม่ตัดเอาเหล้าเด้อทอ
จ้า อ่ะเดี๋ยวเอาเราเอาล่าต่อนะคะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภุสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดกับขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานถูกลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะไปเล่ากับขอให้ข้ามโค้งได้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ